ผู้ไทยไหว้เจดีย์หลวงปู่ล่าปีที่ 22 และทางพระคุณเจ้าก็จะชยันโตนะคะ ทุกท่านประนมมือนะคะ
ชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตาวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังกาเลอปาราชิตปันดังเกสีเตปะทาวิปุกกะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจา ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวันนาลพันตเต ปทักขิเน
ค่ะลำดับต่อไปดิฉันก็จะขออนุญาตแนะนำ หัวหน้าส่วนราชการนะคะที่มาร่วม งานรำลึกครบรอบวันละสังขารหลวงปู่ล่าเขมปโตปีที่ 22 ในวันนี้นะคะ ท่านแรกนะคะท่านดร.ไพฑูรย์รักประเทศท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารค่ะ นางศิรัชยาครุฑอรัญวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารค่ะ นายสมพงษ์คุ้มสุวรรณท่านนายอำเภอหนองสูงค่ะ นายสามารถแสนสุขประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองสูงค่ะ นางทรัพย์สิริชาลีพลนายกอบต.หนองสูงใต้ค่ะ นายสิทธิลักษณ์จิตอาคณารัตน์นะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหารค่ะ นายดุสิตกลางประพันธ์สจ.เขตอำเภอหนองสูงค่ะ นายชูวิทย์กุมารสิทธิ์นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป้าค่ะ นายศรีสมรักผ่องแผ้วนายกอบต.นนยางค่ะ นายอุตสาหะกลางประพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลหนองสูงเหนือค่ะ นายคำมีสุวรรณไตรกำนันตำบลโนนยางค่ะ นายเผด็จศักดิ์แสนโคตรกำนันตำบลบ้านเป้าค่ะ นายมานิตมหาวงศ์กำนันตำบลหนองสูงใต้ค่ะ เจ้าของพื้นที่นะคะ นายธนิตทองอาจผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงวิทยาคมค่ะ นายโชคทวีวังคหาสสาธารณสุขอำเภอหนองสูงค่ะ พันตำรวจโทอุทัยเพ็งธรรมรองผู้กำกับสภ.หนองสูงใต้รักษาการสารวัตรสภ.หนองสูงใต้ค่ะ นายสุดสาครแสนสุขพัฒนาการอำเภอหนองสูงค่ะ นายประวัติทุ่นทองเกษตรอำเภอหนองสูงค่ะ นายไพบูลย์กฤตาคมประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลุบปึ้งค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแวงค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านในอำเภอหนองสูงท่านสมพงษ์คุ้มสุวรรณนะคะในนามของผู้จัดงานรำลึกครบรอบวันละสังขารหลวงปู่ล่าเขมปัตโตปีที่ 22 เป็นผู้มอบของที่ระลึกแด่ท่านผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้นะคะ ทางด้านหน้าเลยนะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญ ท่านในอำเภอหนองสูงมอบของที่ระลึกค่ะให้ท่านพ่อเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ดร.ไพฑูรย์รักประเทศนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารค่ะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านศิรัชยาคุดอรัญท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารนะคะรับมอบของที่ระลึกจากท่านในอำเภอหนองสูงค่ะ วันนี้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสนับสนุนงบประมาณด้วยนะคะ 20,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านสิทธิรักษ์จิตอาคณารัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหารค่ะรับมอบของที่ระลึกค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางรัชดาวรรณสมโพธิพงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารรับมอบของที่ระลึกจากท่านนายอำเภอค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายไพบูลย์กฤตาคมประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ และขอเรียนเชิญผอ.สามารถแสนสุขประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองสูงรับมอบลำดับต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายดุสิตกลางประพันธ์นะคะสจ.หนองสูงนะคะรับมอบของที่ระลึกค่ะ ค่ะในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารดร.ไพฑูรย์รักประเทศจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญค่ะ ทุกท่านประนมมือนะคะ ค่ะเชิญศาสนพิธีกรนะคะ อาจารย์สมจิตพารานะคะ กล่าวอาราธนาศีลค่ะ
ครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ท่านประธานที่เคารพนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพิธีการทางศาสนานะครับ ต่อไปพร้อมกันกราบนะครับกราบพร้อมกันนะครับกราบ